มาให้สองคน
แม่งก็คนเหมือนกัน
น่าเหลียเยอะเลยเอาไหนครับไป ข้างบนข้างล่าง
เราไปห้องมาเฟียดีกว่า
เฮียมาให้สองคนนะหน้ากูเหมือนมาเฟียนั้นเลยเหรอ
เหมือนดิ เราไปกินโต๊ะอันนี้ดีกว่า
ไหนวะเอาที่ใครวะเนี่ยรวมกับโต๊ะใครเนี่ย
แย่แย่แม่งเลย
ไอ้สัสอย่าไปยุ่งกับเขาไว้
เฮ้ยเอออร่อยดีว่ะเออ
นี่มันลิงใน ไม่แย่งเลยของเขาแต่ไว้แต่ ไอ้สัสเข้าไปอยู่ๆเข้าห้องพี่แกตกใจ เดี๋ยวนะ มันมีห้อง
ห้องน้ำไงสมจริงสมจริงไง
โอ้ my ไอ้สัสโอ้โดดกดลงกดลงกดส้วมลงปุ๊บแม่งไปห้องน้ำเลย นั่งไหนเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไปไหนของมึง
อร่อยดีนะครับพี่
อะไรวะ อยู่แล้วแม่งก็ได้ไอ้เหี้ย
ข้างมือ
เดี๋ยวมาข้างๆกู
ไม่กูยังไง
อ๋อบินไอ้เหี้ย
เราไปกินที่ดีกว่า ไอ้เขาเรียกกู
ใครอ่ะ
dinvin ไอ้เหี้ย
มึงรู้จักมึงเหรอ
ไม่รู้จักไม่รู้จักไอ้เหี้ยกูไม่รู้จัก
<laughs> ไอ้ไอ้ตรงนี้มันเป็นสองที่นั่งอ่ะ
อ่ะตอนนี้นานแล้ว
เนี่ยสองที่นั่งทำไมมันนั่งได้แค่สองที่นั่งวะแบบ
ก็นี่มาเป็นคู่ไง เดี๋ยววันนี้กูเลี้ยงเองเว้ย
โอเค เดี๋ยว 0 บาท
บอยไอ้เหี้ยบอยมาดู
กูเห็นเมนูอยู่ข้างหลังมัน0 บาทไปเลยเหี้ย
อ่ะมาเนี่ยบอยมาละอ๋อเนื้อครับ
ไม่ต้องเยอะนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเลี้ยงเว้ย
กันใจจิ้มหน้ามัน
นี่ปะเอ้ยมาละ
อืม
นี่ตั้งกระทะเออ หามาเรียบร้อยกินกันเลย
เฮ้ย แดกผักกันเลยผักมีประโยชน์
อืม
ผมสั่งที่อะไรเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยกินได้อิ่ม
ไอ้สัส โอ้โห มีน้ำบ้างวะเนี่ย
น้ำเหรอ
มีเออน้ำมีบ้าง ไอ้เหี้ยอะไรไข่เจียวเหรอ ก็คืออะไรอ่ะ
น้ำมือเอา
เหี้ย อันนี้คือน้ำอะไรน้ำเปล่าเหรอ
น้ำโค้ก
อ๋อ น้ำสไปซ์น้ำสไปซ์ป่ะโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย มันเป็นไอ้นี่นี่หว่าเหี้ยมันเป็นข้าวโพดแห้งไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยอะไรเหี้ย
เฮ้ยกูเลี้ยงไงไม่ต้องบอกไงก่อน
โอ้โหมีน้ำเหี้ยอะไรเด้อโซจุเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วเรากินแล้วจะได้ตังค์มึงน่าจะเคยได้แล้วล่ะ
โอเค
ใช่ปะมึงเคยได้เนี่ย
อือฮึใช่นิดหน่อย
นิดหน่อยแต่มึง
แต่กูไม่ลกอย่างนี้นะเว้ยกูไม่ลกแบบมึงนะเว้ย
เฮ้ยกูเลี้ยงไง
เหี้ย ยังมีอีกเหรอวะ
เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อ ลูกชิ้นนะ
เออเรียกโอเด้งไอ้เหี้ย
มึงไม่เรียกจะเรียกว่าลูกชิ้นไอ้เหี้ยลูกชิ้นไม้5 บาท
ไอ้สัสเอ้ย
นี่อะไรเนี่ยไก่เหรอ อันนี้ไงเจอไก่ไอ้เหี้ย โอ้ยแพงจังพี่
เหมือนเยน100เอ้ย1,000 เยนเลยแม่งแดกไปเยอะอยู่
500 เยนไอ้เหี้ย
500 เยนก็เยอะแล้วนะ
เหมือนคนเมามากินเลยไอ้เหี้ย
ลูกชิ้นจริงเลยเหี้ยย้ายเข้าป่า
กินหมดไหมเนี่ย
ปัญหามึงไม่ใช่ปัญหากู
อร่อยมากเลย
เออนะ มึงจะมาซดข้างหูกูทำไมไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงซดเป็นแบบไอ้เหี้ยเหมือนคนจีนที่มันซดมาม่าแล้วดีที่เหี้ย ไอ้เหี้ย มันเป็นปัญญาอ่อนชิบหายเลยอยากให้เกมนี้มันใส่เพลงเองได้แค่นั้น
กูอยากให้มันได้ยินเสียงกันกินไอ้เหี้ย
เสียงการกินแบบยังไง โอเค
เนี่ย
โอเค ยังไม่ใช่เรื่องที่คนโต ไอ้เหี้ย
กูเขาไม่กินไอ้เหี้ย กูตัด ไอ้เหี้ยลูกจะนี่ได้เลย
เออมันมาเคลียร์โต๊ะเลยกะดึงดึงไอ้เหี้ยดึงคอเสื้อเลยไอ้เหี้ยรับไม่ได้ แต่ก่อนนะตอนที่กูเล่นคนเดียวไอ้เหี้ยกูจะแบบมานั่งกิน กินอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าคนเดียวแล้วกูก็จะแบบสั่งโซดามาเยอะๆเลยกูจะเรียงแบบเต็มโต๊ะให้ดูเลยเหี้ย1050 Ti มันก็แรงพอสมควรแรม16มันแรงมากเลยเว้ยแต่มึงไปนั่งข้างมันอีกเลย เอออร่อยอร่อย <laughs> เอ้ยไม่สนไม่สนแย่งเนื้อแดกวันนี้แย่งเนื้อมันแดกวันนี้
ตัดให้เลย
นั่งข้างๆไอ้แกตกใจเลย เป็นกูตกใจมึงเป็นใครวะไอ้เหี้ย แย่งโต๊ะให้หมดดิแย่งโต๊ะพี่แกให้หมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไว้เข้าสวยจังเลยอะ ขโมยแม่ง
เฮ้ยมันจะวางของแล้วเดี๋ยว ขโมยแก เอาไปข้าวไปใส่ของเราดิเอาไปข้าวไปใส่ของเรา เอาไปข้าวไปใส่ของเรา
กูนี่อย่างเลือดอ่ะ
เอาไปข้าวไปใส่ดิเอาไปข้าวไปใส่ดิ
ขโมย
เอา
ขโมย ไอ้เหี้ยนี่โต๊ะคนเมาเนี่ยมันเล่าอย่างเยอะ
เอามาใส่เอามาใส่ดิเอา มาใส่เตาเอามาใส่เตาแล้วเอามาใส่เตา เออ
เราขาดแคลนนี่เหี้ยขอหน่อย
ไอ้เหี้ยออกไปแล้ว
ไม่ได้อยู่ในเหี้ยอะไรเป็นคนเมาอ่ะ
ขโมยเบคอนชีวิตเปลี่ยน เฮียไอ้เฮียอะไรขึ้น มึงไม่เอาอีกอะเอาอีกอะเอาอีกอะไอ้เฮีย กูอายหน้ากูแทนเลยเฮีย
เด็กไม่โต
แต่ดีแม่งไม่เห็นหน้าเกมแบบเป็น
เฮ้ยรีบยกทำไมอ่ะขอหน่อย ไอ้เหี้ยกูแม่งเหมือนคนเมาเลยแต่
อีจวกไข่เข้าปาก
เฮ้ยมึงเคยเห็นลูกพี่อ่ะ
ฮะ
มึงดูไข่ฝั่งนู้นนะ
ทำไง อ่ะมึงจบลงนู้นเหรอเหี้ย หมดแล้วไอ้เหี้ย เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว จวกไม่ได้อะเออ เดี๋ยวบอกว่าต้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้โต๊ะข้างๆนี่
เฮ้ย เฮ้ย
กูไม่ชิวแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะแดกกับฝั่งไม่หมดเลย
เราชิว
ผักจะหมดเลยเหี้ย
เฮ้ยกูอยากเป็นสตาฟอ่ะ ไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองเดินเล่นดูมันมีเหี้ยอะไรบ้าง
อะไรอะ ฮะ อยู่ข้างบน
เนี่ย
ก็เหมือนทอดในร้านอะไรอ่ะ
วินวินวินเอาดูมานี่ดิ
ร้านในโน่นนะ
ไปไหนแล้วนี่นี่นี่ข้างนอกข้างนอก
คือมันจะมีรถแถมมา
ข้างนอก
ดูได้กล่องเนี่ย
เชี่ย
เกาหลีอย่างดังนี่
เฮ้ยเกาหลี
กล่อง
<laughs>
อยู่ไม่ได้รถ เรียนนี่อันก็ดีขึ้นนะเดี๋ยววันสองวันออก
เชียร์คอแม่งเลย
เดี๋ยวพี่เจ้าผักบุ้งไปให้
นี่
เอาเนื้อเปล่า
เอาอยู่ไปรับ ไม่เป็นไร
แต่ที่เห็นปกหน้าปกมันบอกว่าสามารถเหมือนไปตั้งแคมป์อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งกูไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย
อันนี้เอาเก็บออกก่อนดิก่อน
เราออกไปตั้งแคมป์ไหม อ๋อนี่รถมา จอดเลยครับ
นั่งได้กี่คนอ่ะ
ว้า
นั่งได้กี่คนอ่ะคนเดียวเหรอ
ได้คนเดียวแล้วต้องขับไปเปล่าแบบต้องขับไป
ไม่เอา
ถ้าตั้งแคมป์ได้เราต้องไปขับทีละคนเว้ย
ไม่เอาไม่เอาคนเดียว คันสีน้ำเงินใช่ไหม
อีกคันที่มันขับไปนั่นแหละ ถ้าตั้งแคมป์ได้อะ
ไม่มัน นั่นปะ คันนั้นเองคันนั้น
ก็ขึ้นไปเลยแหละ
กลัวผีผีโผล่เอ้ยรถ คันเดียวเองนั่งได้กี่คันไอ้ยคันเดียวเหรอ
เนี่ยเราลองเล่นโชว์ไหม ไป โอ้
อ้าว ไม่จริงไปก่อนเลยก็ได้ขับรถตัดหน้า เฮ้ย Let me do for you จากนั้นกูได้ยินว่ามามาด้วย for you เฮียอะไรเหี้ย
เอาเหี้ย
เอ้าเฮียเลย กูรถมันเลยมันเร็วเกินไป
เอารถหาย เอ้ยกูเดินไปดูสิเวลา มันไม่มีอะไรจริงเปล่าวะ
เชี่ยวะ
เออฝั่งที่กูมามันไม่มีเว้ยแต่เอ้ยแต่มันมีตั้งแคมป์อ่ะทำไงอ่ะ
ฮะ เห็นแคมป์แล้วเหรอ
ไม่ แต่ไม่รู้ว่าไปทางไหนไงทางที่กูไปมันไม่ใช่เออ
อืมแย่แล้ว
มันบอกว่าต้องไปทางด้านซ้ายมั้งมันเขียนเกาหลีมาดูดิ
<laughs> ก็มีแค่เซิร์ฟเดียว ที่เห็นนะ
มันมีพัสดุ
เร่งเครื่องอีก ข้างล่างนั้นก็ไม่น่าใช่ด้านนี้ก็ไม่ใช่วะ
ลองไปเรื่อยๆดูไอ้ยห้องส้วมอาจจะมีทางลับก็ได้ เออมันสมจริงแค่ไหนวะ เอ้ยเปิดกล้องได้เหรออุ้ยสมจริงจัด
เชี่ย อะไรวะ
แต่ไม่เห็นตัวเราไอ้เหี้ยกระจกเงามันยาวอะ
<laughs>
แล้วใครมันเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ย
เอ้าไปเรื่อยๆมันไม่มีอะไรอ่ะ
ไอ้แล้วปกตั้งแคมป์นี่คือยังไงวะ
เออโกหกเออ
เฮ้ยต้องดิสไลน์ละ
อ่ะเหี้ย อ่ะ เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวไปพักคอมก่อนแล้ว
โอเค